มันไปเกี่ยวโดนไอ้นั่นเหรอพี่สวัสดีครับ ไปเกี่ยวโดนตะปูเข้าอากาศมา ที่ข้าวข้าว เป็นประธานชุมชน ข่วงสิงห์นะครับอยู่สังกัดของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับอยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เป็น เราเห็นว่าภาวะอย่างนี้นะครับก็เราในฐานะผู้นำชุมชนก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวออกมาดูแลออกมาทำอะไรก็ได้ที่เห็นว่าจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเราทำมาทำมาตั้งแต่ ข้าวกล่อง นะอาหารสำเร็จรูปอาหารพร้อมทานทำมาหมดละทำมาเป็นคนแรกทำมาเป็นเจ้าแรกนะในในในเทศบาลเลยด้วยซ้ำไป ทำข้าวทำอาหารเสร็จแล้วก็ทำถุงยางชีพขนาดเล็กขนาดกลางให้กับชุมชนให้กับอสมไป นะ เราจนกระทั่งมาถึงโอ้ยเทศบาลเขาก็ออกถุงยางชีพมาให้กับประชาชนละเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอาหารแห้ง นะก่อนที่จะมีตู้ปันสุกนี้เราก็ทำอาหารแห้งทำข้าวสารทำไข่ทำมาม่าแจกออกนะฮะแทนแทนอาหารสด นะตอนนี้ต่อมาก็เห็นว่ามีคนเนี่ยเขาก็ทำกันเยอะแยะหมดนะฮะ เราก็มองว่าเอ๊ะตอนนี้คนเนี่ยมันกระเป๋าในกระเป๋าตังค์เนี่ยมันมันเงินมันน้อยลง เนาะเราก็เอ๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทีมงานผมก็แพ็คของจัดของแค่ไปแค่ทานเหนื่อยมาก นะวันหนึ่งออกเป็นหลายร้อยชุดอ่ะออกเป็นพันชุดก็มีเราก็เอาถ้างั้นก็เปลี่ยนเป็นค่าใช้จ่าย ให้ให้เขาไปใช้จ่ายได้อ่าอ่าตามที่เขาต้องการอ่าจะซื้อขนมนมเนยให้ลูกก็ดีหรือว่าจะอะไรต่างๆก็ดีอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของของของโครงการอันนี้นะที่เรา อ่าเติมเงินในกระเป๋าให้เขานะที่เขากระเป๋าที่เขาพร่องพร่องไปก็เติมเงินเข้าไปนิดหน่อย อย่างเงี้ยครับตอนนี้ผมก็มีคิวไปตลอดทั้งเดือนเลยนะ ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเนี่ยทุกวันเลยแล้วก็ไปตามชุมชนนั้นชุมชนนี้ที่เขาเรียกร้องที่เขาต้องการนะฮะแต่ว่าอาจจะจำกัดนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราก็ทุนทรัพย์ไม่มากอะไรนะครับเราก็ทีนี้ก็อยากจะมาชี้แจงในกรณีเรื่องของคูปองนิดหนึ่งนะครับเรื่องของคูปอง จากที่เราได้ ทำงานเรื่องนี้มาเนี่ยก็ประสบปัญหา หลายอย่างนะครับ ขอเล่านิดหนึ่งขอเล่าย้อนนิดหนึ่งว่า เมื่อก่อนผมไม่ได้มีระบบคูปองนะครับก็ทำให้คนเนี่ยมารอกันเยอะนะอย่างเช่นกรณีผมมีของอยู่แค่สองร้อยชุดนะครับแต่คนมารอมากกว่านั้นคนที่ข้างหลังก็เลยไม่ทราบว่าเอ๊ะเราจะได้หรือไม่ได้มายืนรอเป็นชั่วโมงเกิดไม่มีของก็เลยเกิดก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเราไม่อยากจะให้คนที่มาทีหลังเนี่ยเข้ามายืนรอก็เลยจัดเป็นคูปองให้ตามจำนวนของที่เรามี ต่อมาในกรณีของที่ผมลงพื้นที่ในชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็ได้จัดคูปองให้ตามจำนวนจำนวนเงินจำนวนของที่เรามีอยู่ แล้วก็มอบหมายให้กับทางอสมได้ไปสำรวจในพื้นที่ว่า ครอบครัวไหนหรือบ้านไหนนะครับดูมีความเดือดร้อนมีความจำเป็นในระดับแรกๆก็จะให้กับ กับ ครอบครัวนั้นนะครับโดยให้อยู่ในดุลพินิจของทางอสมนะครับผมก็จะตามไปนะครับในถึงวันที่วันวันเวลาที่เรานัดหมายกันก็จะตามลงไปในพื้นที่กันอย่างนี้ครับ
อย่างนี้จะจะถึงคนที่เดือดร้อนจริงๆ
ครับจะถึงคนที่เดือดร้อนนะครับและโดยการสำรวจโดยการความต้องการของ คนในชุมชนครับผมเองไม่อาจจะทราบได้ทั้งหมดครับ
โลกมันก็จะเยอะมากครับมันก็อยากความอยากมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับเหมือนกับไฟที่ไหม้ขึ้นไปถามว่าจะเอาไม้เข้าไปดับไฟดับได้ไหมไม่ได้หรอกครับ ไฟจึงไม่เคยอิ่มด้วย